รายงานข่าวตรงกันว่า ทางกระทรวงการคลังณตอนนี้ได้จัดเตรียมรายละเอียดแบบฟอร์มการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เรียบร้อยแล้ว และคาดว่า จะเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมสองห้าหกห้านี้ ตอนนี้ยังไม่กำหนดวันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมสองห้าหกห้านี้ ซึ่งการลงทะเบียนนะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ทั้งทางระบบออนไลน์ ลงทะเบียนจากโทรศัพท์มือถือของท่าน หรือว่าจะไปลงทะเบียนด้วยตัวเอง ไปที่สถานที่ที่ภาครัฐจะกำหนดมา ซึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของธนาคารของรัฐต่างๆนะครับทั้งกรุงไทยธกส รวมถึงธนาคารออมสิน และสถานที่ราชการที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ที่จะเป็นศูนย์กลางให้พี่น้องประชาชนนั้นเดินทางไปลงทะเบียนได้อย่างสะดวกมากที่สุด นะครับคือจะลงทะเบียนแบบออนไลน์ก็ได้หรือว่าจะไปลงทะเบียนด้วยตัวเองก็ได้นะครับทางใดทางหนึ่งแล้วแต่ท่านสะดวกเลยวิธีการลงทะเบียน นะครับซึ่งแน่นอนก็จะมีแบบฟอร์มนะครับซึ่งตอนนี้แบบฟอร์มเสร็จแล้วนะครับให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับก็จะเป็นชื่อที่อยู่ รายได้ ทรัพย์สิน หนี้สินนะครับการประกอบอาชีพนะครับปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับและตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังก็กำลังประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในการเชื่อมระบบเพื่อตรวจสอบข้อมูลที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับเพื่อให้การตรวจสอบคุณสมบัติการผ่านเกณฑ์ของแต่ละท่านนั้นเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็วนะครับทั้งในส่วนของธนาคารนะฮะสถาบันการเงินต่างๆนะครับทางบริษัทบัตรเครดิต นะครับไฟแนนซ์นะครับหน่วยงานราชการนะครับที่เกี่ยวข้องกับการถือครองทรัพย์สินของท่านนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทย กรมที่ดินอันนี้ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ สำนักงานของ การเงินของหน่วยงานต่างๆนะครับที่ดูแลเกี่ยวข้องในเรื่องของ รายได้นะฮะบ้านรถที่ดินเงินฝากนะครับตามหลักเกณฑ์การคัดกรองแบบใหม่ที่มีการประกาศแจ้งให้ทราบไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวพอมีการเปิดลงทะเบียนวันที่ชัดเจนแล้วเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะมาประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับกฎกติกามารยาทนะครับหลักเกณฑ์การคัดกรองในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่ที่ชัดเจนก็คือ การลงทะเบียนใหม่นี้ต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ทั้งคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วในปัจจุบัน และคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดเพราะว่าเขามีการใช้หลักเกณฑ์ใหม่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด นะครับส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้อยู่ในปัจจุบันณตอนนี้ก็ยังคงใช้ได้ต่อเนื่องทุกเดือนยังไม่มีการหมดอายุ จนกว่าการลงทะเบียนบัตรรุ่นใหม่จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยมีการตรวจสอบมีการคัดกรองเรียบร้อยแล้วและประกาศเริ่มใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเริ่มใช้ในช่วงปีหกห้านี้แหละเมื่อนั้นแหละบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิมในปัจจุบันถึงจะไม่สามารถใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้ทุกเดือนท่านไม่ต้องห่วงนะครับก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะมีการลงทะเบียนกว่าจะมีการตรวจสอบกว่าจะมีการประกาศผลนะครับและในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นั้น ถ้าท่านผ่านเกณฑ์ท่านก็สามารถใช้บัตรประชาชนของท่าน เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เลยนะครับก็คือเวลาไปซื้อของเอ่อเวลาเดินทางเวลาไปกดเงินสดก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวทำได้ทุกอย่าง ทั้งนี้ก็เพื่อให้ท่านนั้นสามารถมีความสะดวกในการใช้สิทธิ์ไม่ต้องพกหลายบัตรและก็เป็นการป้องกันการสวมสิทธิ์ของท่านด้วยเพราะว่าบัตรประชาชนนั้นมีระบบการตรวจสอบและส่วนใหญ่ทุกคนก็จะต้องพกติดตัวไว้อยู่แล้วนะครับก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของการโดนสวมสิทธิ์ให้กับท่านด้วยและก็ประหยัดงบประมาณของภาครัฐนะครับไม่ต้องทำบัตรเพิ่มใช้บัตรประชาชนนี่แหละนะฮะใบเดียวใช้ได้ทุกอย่างเลยทั้งกดเงินทั้งซื้อของทั้งเดินทางหรือว่าใช้สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็รออย่างเดียวนะครับแบบฟอร์มเสร็จแล้วแต่ว่าเขายังไม่เปิดเผยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของเอ่อการรู้ข้อมูลก่อนนะครับแต่ว่าเป็นแบบฟอร์มเหมือนกันทุกคนทั่วประเทศ ตอนนี้ที่ท่านทำได้ก็คือเอ่อก็รวบรวมข้อมูลส่วนตัวเพื่อจะนำไปกรอกในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับก็ลองนึกดูว่าตัวเองนั้นเอ่อมีเงินฝากอยู่กี่ธนาคารอ่าเอาบัญชีมาดูนะฮะแล้วก็ไปอัปเดตล่าสุดว่าปัจจุบันเนี่ยอ่า แต่ละธนาคารที่มีอยู่เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะฮะมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่ติดหนี้อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีบ้านมีที่ดินอยู่มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ท่านรวบรวมข้อมูลรอก่อนและเดี๋ยวเขาเปิดลงทะเบียนในช่วงเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมเนี่ยท่านก็เอาข้อมูลนั้นไปกรอกนะครับย้ำนะครับว่าต้องเป็นข้อมูลจริงโกหกไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขามีการเชื่อมระบบกับหน่วยงานต่างๆทั้งทางธนาคารสถาบันการเงินนะกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทยซึ่งเขาสามารถตรวจสอบข้อมูลที่ท่านมีอยู่จริงได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าท่านโกหกเนี่ยระบบก็จะตรวจเจอเลยว่าท่านโกหกนะฮะอาจจะมีปัญหากับท่านได้นะฮะแต่ถ้าเกิดอาจจะหลงลืมนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะตอนนี้มีเวลาก็จัดเตรียมข้อมูลไว้ก่อนนะฮะไปรวบรวมว่ามีอะไรเท่าไหร่ยังไงและเดี๋ยวไปกรอกจะได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็รอฟังผล นะครับอย่างสมมติท่านบอกว่าเอ่อท่านมีเงินฝากเนี่ยอยู่สองธนาคารอ่า ธนาคารนี้ หนึ่งหมื่น บาทธนาคารหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับท่านมีเงินฝาก สองหมื่น บาทพอท่านไปลงทะเบียนท่านไปกรอกข้อมูลตรงเนี้ย เขาก็ต้องให้ธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีที่ท่านไปฝากเข้ามาตรวจสอบข้อมูลมันต้องตรงกันอยู่แล้วมันไม่สามารถโกหกได้เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะฮะตอนนี้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับส่วนตัวของท่านนะฮะแล้วก็จดไว้คร่าวๆก็ได้เวลาไปกรอกลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ก็จะได้กรอกได้อย่างสะดวกรวดเร็วไม่ต้องมานั่งนึกหรือว่ามาเสียเวลาค้นหาอีกนะครับเตรียมข้อมูลไว้ก่อนเลยนะฮะก็จะได้สะดวกรวดเร็วและเดี๋ยวยังไง การประกาศวันเวลาที่ชัดเจนในการลงทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวน่าจะต้องมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีและมีการอนุมัติประกาศแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งทั่วประเทศนะครับแต่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้านี้ก็มารอลุ้นกัน และหลักเกณฑ์ใหม่อีกอย่างหนึ่งสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติ เป็นประจำทุกปีนะฮะทั้งนี้ก็เพื่อความยุติธรรม สมมุติปีนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านมีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ท่านไปลงทะเบียนนะครับท่านก็ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ใช้สิทธิ์ไป ปีหน้าเขาตรวจสอบใหม่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมา ท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นไหม ถ้าท่านมีรายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมและรายได้เกินเกณฑ์ที่กำหนด ท่านก็จะโดนตัดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะว่าฐานะท่านดีขึ้นแล้ว ก็ต้องเอาสิทธิ์ที่เหลือนี้จากท่านเนี่ยเอาไปให้กับผู้ที่มีรายได้หรือว่ามีทรัพย์สินต่ำกว่าเกณฑ์รายอื่นต่อไป จะได้มีการช่วยเหลือกันอย่างทั่วถึงแต่ถ้าเกิดปีนี้รายได้ท่านต่ำกว่าเกณฑ์ปีหน้าก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์ท่านก็ยังคงได้บัตรอยู่ต่อเนื่องปีต่อไปต่ำกว่าเกณฑ์ก็ยังคงได้บัตรอยู่ต่อเนื่องเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีการตรวจสอบทุกปีนะซึ่งส่วนตัวผมผมเห็นด้วยนะผมว่าก็ยุติธรรมดีเพราะว่าบางคนเนี่ย ปีสองปีนี้อาจจะแย่อีก สามสี่ ปีอาจจะดีขึ้นรายได้มากกว่าเกณฑ์นะครับก็นำสิทธิ์ตรงนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นที่ยังลำบากอยู่แบบนี้ก็จะเป็นการกระจายความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงก็ถือว่ามีความยุติธรรมนะครับก็เป็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และขอย้ำนะครับว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะฮะตอนนี้เนี่ยมีการร้องเรียนว่ามีคนส่งลิงก์การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ส่งมาทางไลน์ส่งมาทางเฟซ ตอนนี้เป็นของปลอมทั้งสิ้นไม่ใช่ของจริงนะฮะท่านอย่าหลงเชื่อกดเข้าไปหรือว่าไปกรอกข้อมูลใดๆเพราะว่าเขาจะหลอกดูดข้อมูลส่วนตัวของท่านเอาไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายแก่ท่านได้ ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดลงทะเบียนใดๆนะฮะที่เห็นส่งส่งกันมาเนี่ยเป็นของปลอมทั้งสิ้น หรือว่าจะส่งไปทาง เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์มือถือของท่านอย่ากดเข้าไปเด็ดขาดเดี๋ยวท่านจะเดือดร้อน เดี๋ยวรัฐบาลเขาเปิดในช่วงกรกฎาคมสองห้าหกห้าเดี๋ยวยังไงคณะรัฐมนตรีจะมีการแถลงและประกาศแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับก็ฝากกันไว้ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือนท่านไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีการหมดอายุในช่วงนี้เดี๋ยวเขาเปิดใช้บัตรรุ่นใหม่ก็น่าจะช่วงประมาณเดือนเอ่อ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยน่าจะเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่อันนั้นเดี๋ยวเขาจะประกาศแจ้งอีกทีว่าบัตรรุ่นเดิมเนี่ยจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะครับก็ฝากไว้นะครับนี่เป็นข่าวความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ